สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อคุยกันเรื่องน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับการอยู่กับปัจจุบัน ความว่างแล้วก็เอ่อวิธีรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต ซึ่งเราจะอิงจากข้อคิดในบทสนทนาถามตอบชุดหนึ่งที่ชื่อว่าว่างและอยู่กับปัจจุบันในชีวิตนะครับ
ค่ะ เป็นชุดถามตอบที่น่าสนใจมากค่ะ ให้มุมมองเรื่องการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน
ใช่ครับ เรื่องความเงียบ เรื่องสภาวะจิตใจอะไรพวกนี้
อือฮึ
เป้าหมายวันนี้ก็คือ เราจะลองมาเอ่อย่อยความคิดเหล่านี้ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะเจอเออมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกข้างในของเรากันนะครับ
ดีเลยค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่มาจากคำตอบข้อ สามสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ข้อนั้นพูดถึงเขาบอกว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบว่าเปลี่ยนไปเฉยๆ โดยไม่รู้ตัว แต่เป็นการที่เราพัฒนาความสามารถในการรับมือกับความทุกข์
อ๋อ ค่ะ
อย่างมีสติ คือระลึกรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็รู้ตัวคือตระหนักในภาพรวมของตัวเองได้ชัดขึ้น
อืม เข้าใจค่ะ
คือถึงทุกข์มันอาจจะหนัก แต่เรากลับวางได้เร็วขึ้น อะไรแบบนั้นนะครับ ตรงนี้มันมีรายละเอียดที่น่าคิดนะครับ
ใช่ค่ะ ที่น่าขบคิดมากๆ คือการเน้นเรื่องการรู้ตัวเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นหัวใจสำคัญเลย คือมันไม่ใช่ว่าความทุกข์จะหายไปเฉยๆนะคะ
ครับ ไม่ใช่มหัศจรรย์อะไร
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการที่เรามีเครื่องมือข้างในที่ดีขึ้น ในการแบบว่าจัดการกับมันนะคะ เวลามันเกิดขึ้นมาจริง
อืม ก็คือรับมือได้ดีขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ สามารถเห็นอารมณ์ตามที่มันเป็น ไม่ใช่ถูกมันลากไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
พอพูดถึงการรู้ตัวมันก็เชื่อมไปเรื่องความเงียบในคำตอบข้อ สามสิบหก ได้เลยนะครับ
ค่ะ เรื่องความเงียบ
ซึ่งเขาบอกว่าความเงียบเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันไม่มีความหมายตายตัว
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าใจเราตอนนั้นเป็นยังไง โอ้โหพอคิดตามแบบนี้ มันเปิดมุมมองเรื่องความเงียบไปเลยนะฮะ
ใช่เลยค่ะ
จากแค่ไม่มีเสียง กลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจเราเอง
ถูกต้องค่ะ สภาวะจิตเป็นตัวตัดสินเลยว่าความเงียบนั้นมีความหมายยังไง
อาจจะสงบจริง ๆ หรือข้างนอกเงียบแต่ข้างในนี่พายุเข้าเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วถ้าเรามองลึกลงไปอีกนะคะ ความเงียบที่มาจากใจที่สงบจริง ๆ เนี่ย อาจจะเป็นประตูไปสู่สภาวะที่เรียกว่าความว่าง ที่พูดถึงในคำตอบข้อ สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบเอ็ด นะคะ
อ่า ความว่างคำนี้ก็น่าสนใจครับ มันหมายถึงอะไรในบริบทนี้ครับ ว่างเปล่าเหรอฮะ
เอ่อไม่เชิงว่างเปล่าซะทีเดียวนะคะ คือความว่างในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ความไม่มีอะไร หรือความเหงา แต่มันคือการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งว่า จริง ๆ แล้วตัวเราที่เรายึดยึดกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้แยกขาดจากสิ่งอื่น
อ๋อ
ค่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากๆ แล้วการเข้าถึงความว่างเนี่ยก็คือการคลายปมที่ยึดว่านี่ฉัน นี่ของฉันลงไปชั่วคราว
เหมือนการปลดปล่อย
ใช่ค่ะ เป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพแบบนี้แล้วเอ่อแนวคิดเรื่องความว่างดูมีพลังขึ้นมากเลย แล้วแนวคิดพวกนี้มันเชื่อมโยงกับการรับมือชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อย่างในคำตอบข้อ สามสิบเก้า แนะนำวิธีรับมือความเบื่อหน่ายคือให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ถามตัวเองว่าทุกข์แล้วได้อะไร
อืม
หรือข้อ สามสิบแปด ที่มองการสูญเสียเหมือนบททดสอบให้เราจัดการอารมณ์
ค่ะ
ดูเหมือนว่าแกนหลักมันคือการดึงสติตัวเองกลับมาที่ปัจจุบันตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการกลับมาที่ฐานคือปัจจุบันขณะ แล้วก็ฝึกมองความคิดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกระโจนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันทันที
อืม ไม่ต้องอินไปกับมันทันที
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมไปถึงเรื่องความกลัวในคำตอบข้อ สี่สิบ ด้วยนะคะ
ความกลัว
ค่ะ ที่เขามองว่าบางทีความกลัวที่เราเจออาจจะไม่ใช่กลัวสถานการณ์ตรงหน้า แต่เป็นความกลัวว่าเราจะเสียดายทีหลัง ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำบางอย่างลงไป
อ๋อ เข้าใจเลยครับ กลัวเสียดายทีหลัง น่าคิดมาก แล้วความรู้สึกว่าตัวเองเล็กน้อยไร้ความหมายล่ะครับ ที่พูดถึงในข้อ สี่สิบเอ็ด แนวทางแก้ไขที่เชื่อมกับความว่างนี่เป็นยังไงครับ
คำตอบก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยค่ะ คือการคลายความยึดมั่นในตัวตนลง คือความรู้สึกเล็กน้อยเนี่ยมันมักจะเกิดจากการเปรียบเทียบ หรือการมองตัวเราแยกต่างหากจากสิ่งอื่นๆ
ครับ
แต่เมื่อเราได้สัมผัสกับสภาวะที่ตระหนักถึงความเชื่อมโยง หรือความว่างที่ว่าเนี่ย ความรู้สึกแบ่งแยกหรือความรู้สึกเล็กน้อยมันก็อาจจะจางลงไปได้
เหมือนกับว่า
เหมือนกับว่าพอเราเลิกยึดตัวเราเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ปัญหาบางอย่างมันก็ดูเล็กลงไปเองโดยปริยายนะคะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปจากที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ จากแหล่งข้อมูลชุดนี้ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมันเริ่มจากการรู้ตัว
ค่ะ
ความเงียบมีความหมายตามสภาวะใจเราเอง ความว่างไม่ใช่ความไม่มีอะไร แต่เป็นการตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยงที่มันปลดปล่อยเรา
อือฮึ
และวิธีรับมือความท้าทายต่างๆ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเบื่อ ความกลัว ความสูญเสีย มันก็วนกลับมาที่การฝึกอยู่กับปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆ คลายความยึดติดในตัวตนของเราลง
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ครบถ้วนเลย แล้วจากแนวคิดเรื่องความว่างที่มันเกี่ยวกับการละวาง ความเป็นเราหรือความเป็นของเรา เพื่อเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ
ครับ
ดิฉันก็อยากจะเอ่อทิ้งท้ายชวนให้ลองสำรวจดูนะคะว่า มีแง่มุมเล็กๆ อะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่เกี่ยวกับความเป็นฉัน หรือของของฉัน ที่เราอาจจะลองปล่อยวางดูสักนิดในวันนี้
อืม ไม่ต้องเรื่องใหญ่โต
ไม่ต้องเลยค่ะ อาจจะเป็นแค่ความเห็นเล็กๆ ความชอบส่วนตัว หรือความคาดหวังบางอย่าง
ครับ
ลองดูว่าการที่เราลองคลายความยึดถือตรงนั้น แม้เพียงแค่ชั่วครู่ มันจะเปิดมุมมองใหม่ๆ หรือให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปได้อย่างไรบ้างนะคะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยครับ น่าจะลองเอาไปสังเกตตัวเองดูได้